หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกันอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะ มีเมฆนะครับ แล้วก็แดดแรงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คงจะ ผสมกันในเรื่องของฟ้าฝนนะฮะ บน ท้องฟ้าก็มีเมฆอยู่นะฮะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราคงจะติดตามข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ รุนแรงทั้งในแง่ของ กายภาพ ก็คือ ความรุนแรงของระเบิดที่กรุงเบรุตประเทศ เลบานอนนะฮะ ซึ่ง สำนักข่าว หรือว่าผู้ที่สื่อสารข่าวในเวลานี้ก็ เปรียบเทียบ กับการระเบิดในครั้งนี้เหมือนกับ การระเบิดนิวเคลียร์ในประเทศญี่ปุ่นเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ การระเบิดขึ้นที่ท่าเรือแห่งหนึ่งของเมืองหลวงนะฮะในกรุงเบรุต ก็ทำให้ มีผู้เสียชีวิตแล้วที่มีการรายงานกันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย คนแล้ว แล้วก็จำนวนผู้บาดเจ็บก็นับพันคน แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีผู้ที่ติดค้างอยู่ในบริเวณใต้ตึกต่างๆที่ถูกถล่ม ถ้าทุกท่านเห็นข่าวก็คงจะ ประมาณการได้ว่า ความเสียหายน่าจะ เรียกว่าเป็นบริเวณกว้าง เนื่องจากว่ารัศมีของระเบิดนั้น นักข่าวที่ ได้รายงานกันออกมาว่าน่าจะมีความรุนแรงเกินกว่า สิบ กิโลเมตรจากจุดศูนย์กลาง แล้วก็การรับแรงสั่นสะเทือนก็ไกลไปถึง สองถึงสามร้อย กิโลเมตรทีเดียว เสมือนหนึ่งว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ของโลกที่ เรียกว่า เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากการก่อการร้ายหรือเกิดจากการที่มี สาร ที่ก่อให้เกิดการระเบิด หรือว่า สารที่จะนำมาทำเป็น ประทัดหรือว่าเป็นดอกไม้ไฟนะครับ นี่ก็ต้องคง มีการติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะมีการเผยแพร่มีการ บอกกล่าวกันอย่างไร อีกด้านหนึ่งก็คือ มีเรื่องของการ ก่อการร้ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่า กรุงเบรุตประเทศเลบานอนก็ใกล้กับ ประเทศทางด้านตะวันออกกลางที่ ถ้าเรา ได้ยินได้ฟังข่าวที่ผ่านมาก็ เสมือนถึงว่าเป็น ประเทศหรือว่าเป็นเมืองที่มีความสุ่มเสี่ยง ในเรื่องของการก่อการร้าย เราคงไม่ไปคุยในรายละเอียดในเรื่องนั้นนะครับ ก็เป็น ตัวอย่างของโลกที่เราฐานะที่อยู่ในประเทศไทยที่ <coughs> ห่างไกล แต่ก็ได้รับรู้ข่าวแล้วก็ คงจะต้อง นำมาใช้ประกอบกับวิธีคิดวิธี ทำให้ชีวิตของเราดำเนินต่อไปทั้งในรูปแบบของการทำงานและรูปแบบของการใช้ชีวิตตามปกติอย่างไรนะครับ ย้อนกลับมาที่บ้านเรา ที่ผ่านมา สองสาม วันนี้เราก็ติดตามข่าวการแถลงของคณะกรรมการ ทางด้านยุติธรรมนะฮะโดยเฉพาะกรรมการ อัยการ สูงสุดนะครับที่มีการ ตัดสินนะฮะว่าจะไม่ฟ้องคดีของ นายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับทายาทของกระทิงแดงว่า ประเด็นไปอยู่ที่ การวิเคราะห์ความเร็ว ของรถเฟอร์รารี่ที่วิ่งมาชน รถมอเตอร์ไซค์ของดาบตำรวจที่ กระเด็น ตกลงมาบนกระจกหน้ารถแล้วก็ถูกลากไปอีกประมาณสองร้อยเมตรตามข่าวที่เราได้ยินนั้น ว่า เป็นการวิเคราะห์กันของ บุคคลที่มี ความรู้ความสามารถทางด้านฟิสิกส์นะทางด้านการคำนวณระยะความเร็วของรถนะฮะซึ่งก็ มีการ โต้แย้งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ เรา เคยเรียนทางด้านฟิสิกส์ ฟิสิกส์มาด้านการคำนวณด้านคณิตศาสตร์นะฮะเราก็อาจจะไม่ค่อยได้นำมาใช้แต่ว่าอาจารย์หรือผู้ที่ เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาวิเคราะห์ด้านความเร็วของรถนะฮะว่าถ้าหากว่ามาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ รถพังขนาดนั้นไหมนะหน้ารถเนี่ยพังยับเยินนะครับแล้วก็มีกระจกแตกด้วยนะฮะตามภาพข่าวที่เราเห็น นั่นก็คือตั้งอยู่บน สมมุติฐานนะฮะตั้งอยู่บนดุลยพินิจของผู้ที่จะ ส่งไปฟ้องศาลนะครับ นั่นหมายความว่าสำนวนที่ทำ เป็นสำนวนที่ ถูกต้องรัดกุมหรือเปล่านะครับมีอะไรมาคั่นระหว่างกลาง ในช่วงที่จะมีการส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาเพื่อ สั่งฟ้อง ต่อศาลต่อไปหรือไม่นะฮะข่าวที่ออกมาก็คือ ทางฝ่าย อัยการที่รับเรื่องณเวลานั้นก็บอกว่า สำนวนในการ ส่งฟ้องนั้นอ่อนก็ทำให้มีผล ให้คดี หลายๆคดีนะครับโดยเฉพาะคดีดื่ม สุรามึนเมานะฮะแล้วก็ขับรถนะฮะ การมีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายการมีโคเคนอยู่ในร่างกายนะฮะการ ชน คนตายแล้วไม่ลงมาช่วยนะครับแล้วก็พยายามหลบหนีหรือว่าหลบหนีไปนะฮะตั้งแต่ ต้นนั่นนะครับก็คือเป็นเวลาตั้งหลายปีครับอย่างน้อยก็แปดปีนี่ก็คือเป็นการ ขัดความรู้สึกของพี่น้องประชาชนโดยรวมนะครับ คุณธรรมจริยธรรม ของ ผู้ที่เป็น อัยการนะครับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดาสามัญโดยทั่วไปนะครับเป็นผู้ที่ เรียนหนังสือเก่งนะฮะมีความรู้ความสามารถแล้วก็ได้รับปริญญานะฮะได้รับ พระราชดำรัสจากในหลวงนะครับว่าจะต้องปฏิบัติ ตัวในการทำงานให้สุจริตให้ยุติธรรมให้ใช้ดุลยพินิจของตนเองไปในทางที่ จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อ จริยธรรมคุณธรรมของสังคม แต่ผลที่ออกมาอย่างที่พวกเราเห็นนะครับก็เป็นการย้อนแย้งนะครับกับ วิธีคิดนะฮะที่ คาดหวังของพวกเราพี่น้องประชาชนนะครับ อีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีผู้เสียชีวิตในบ่อนการพนันกลางเมือง กลางกรุงเทพก็คือที่ถนนพระรามสามนะครับซึ่ง เราเห็นการทำงานนะฮะเห็นการ มีข่าวออกมาในเรื่องของการพยายามทำลายหลักฐานต่างๆในการ ช่วงชิง หรือว่าในการ ทำร้ายกันนะฮะด้วยชีวิตนี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่สะเทือนขวัญของพี่น้องประชาชน จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรามาช้านานแล้วเพียงแต่ว่า ผู้ที่อยู่ในอำนาจอาจจะหลับตาข้างหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าการที่ ผู้ที่ อยู่ในตำแหน่งในหน้าที่โดยเฉพาะเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะระดับ ชั้นสัญญาบัตรนะฮะก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ่อนเรื่องของการพนันแล้วก็ทำให้มีการขัดแย้งมีการ ใช้ปืนฆ่ากันนะครับซึ่งก็เรียกว่าสั่นสะเทือนวงการความยุติธรรมสั่นสะเทือนวงการ การที่จะปกป้องชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ นั่นเราก็คงจะ ได้ติดตามกันต่อไปว่าการ ที่นายกรัฐมนตรีกล่าวอยู่เสมอๆว่าให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ใช้กฎหมายมา ดูแลพี่น้องประชาชนโดยรวมนั้นนะฮะจะมีผลไปถึงการใช้กฎหมายกับ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่อยู่ในวงราชการหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติตัวในทางที่ไม่ชอบเสียเองหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมจึงนำคำ พูดที่ ใช้กันในทางการ ศาลทางการอัยการทางการตำรวจว่า คำว่าดุลยพินิจหรือว่าคำว่าสมมุติฐานนั้น จะ ทำให้ อยู่ในร่องในรอยของความรู้สึกความนึกคิดของการเป็นคนดีคนมีคุณธรรมจริยธรรมมากน้อยขนาดไหน นี่ก็ฝากทุกท่านไว้ใน ช่วงของเดือนสิงหาคมนะฮะซึ่งเป็นเดือนที่เรา ส่วนใหญ่แล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับย้อนแย้งในภาวะสังคมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดค่อนข้างที่จะ สั่นคลอนนะทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ นะซึ่ง ก็ยังไม่สู้ดีนักณเวลานี้รวมไปถึงการที่ความพึงพอใจในการบริหารงานของรัฐบาล เนื่องจากว่า ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ การบริหารงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างไรแล้วหลังจากนี้การปรับคณะรัฐมนตรีก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าฟื้นไม่ได้ประกอบกับภาวะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับซึ่ง ตรงนี้พวกเราก็คงจะต้องเข้มงวดกวดขันตัวเองและก็ผู้อื่นด้วยในเรื่องของการ ล้างมือบ่อยๆหรือว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับการผูกแมสปิดปากปิดจมูกการพยายามอยู่ห่างกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครที่ไหนที่อาจจะมีโอกาสที่จะระบาดโรคไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ส่งท้ายทุกท่านในวันนี้ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือย้อนกลับมาที่ตัวเราเองดูแลสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรงออกกำลังกายหาอาหารหาผักหาผลไม้ที่ถ้าเป็นไปได้เป็นผักปลอดสารพิษ นะฮะเป็น พืชผักที่ปลูกจากระบบเกษตรอินทรีย์ได้ก็จะยิ่งดีนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าท่านที่สนใจในเรื่องของ การทำเกษตรอินทรีย์ก็ ลองศึกษาเข้าไปดูใน Google ใน YouTube นะฮะที่มีการพยายามถ่ายทอดเรื่องต่างๆเหล่านี้ออกมา ขอบคุณสำหรับการติดตามในเช้าวันนี้เราพบกันในวันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ